สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ พวกเราสองคนนะครับ เป็นนักแสดงจากซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับผม
ครับผม
กันเนอร์นะครับรับบทเป็นทันครับ
ไนซ์บริพันธ์นะครับ รับบทเป็นคีนครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานวายขอนแก่น
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับผม
ครับผม
ก็ได้ขึ้นไปเชิญรางวัลครับแล้วก็ได้ร้องเพลงหนึ่งบทเพลงครับผม
ครับ ครับ ก็คือเพลงประกอบซีรีส์ของเรายอมแพ้แค่เธอครับ
ใช่ ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆที่เขาเชิญเรามา แล้วก็ตื่นเต้นนะตอนร้องเพลงอ่ะ เพราะว่าแบบเป็นงานแรกที่แบบเราร้องให้แบบว่า
ใช่ ครับ
เพื่อนๆนักแสดงแล้วก็พี่ๆในวงการได้ฟังครับ
อืมใช่แล้วเราก็ร้องสดด้วยก็เลยแบบ
ใช่
ตื่นเต้นมากกลัวกลัวว่าเสียงจะแกว่งครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วแบบมันทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ครับ <chuckles> ครับ ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็รู้สึกเขาเรียกว่าไง รู้สึกดีใจแทนที่คนที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยครั่บครับ
ใช ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
แล้วตอนที่ร้องเพลงที่บอกว่าตื่นเต้นอะไรทำให้หายตื่นเต้น
มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกครับเออ
อ่า เออเหมือนพี่ตัด choice ให้พวกผมแล้ว เหลือแค่ผมต้องตอบแค่นั้นเอง
ใช่ ก็คือเวลาที่เรามองคนเยอะๆเนี่ยเราจะตื่นเต้นเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนสายตาจากการมองคนเยอะๆไปมองเขาแทนอะไรอย่างนี้พอมองเขามันก็ทำให้แบบเราก็อยู่กับตัวเองมากขึ้นเราได้อยู่ด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
<laughs> เออ ครับ อืม เออ ครับ ครับ แล้วก็ก่อนขึ้นเวทีเราก็ให้กำลังใจกันว่าแบบสู้ๆนะเต็มที่นะครับอืม
ครับ
อ่ะพูดถึงซีรีส์เราบ้าง Knock Out กำลังเข้มข้น
เข้มข้นครับ
อ่าเปลี่ยน mood เปลี่ยน mood เลย
เออเป็นหมดเลย
เพราะว่าตอนนี้ซีรีส์เข้มข้นมากมากมาก
มาก ครับ
ตอนนี้ใกล้จะจบแล้วเหลืออีกไม่กี่
อืม
อี พี
ครับ
คืออยากให้ติดตามกันจริงๆ เพราะว่าเหมือนที่ทุกคนเห็นไปตอน อี พี ที่เก้า
ครับผม
ว่าทันโดนอะไรไปบ้าง
อืม
พี่ยุทธหรือว่าพี่แก๊ปของพวกเราเนี่ย ก็คือกระทำรุนแรงกับผมกันเนอร์ เอ้ยไม่ใช่ กระทำรุนแรงกับทันไว้เยอะมาก
กับทันมากๆ ใช่
ทั้งใช้อาวุธทั้งต่อยทั้งโอ้โห
ครับ
พี่แก๊ปกล้ามใหญ่ขนาดนั้นอะยังต้อง drip วิตามินอะคิดดู
อืมอืมอืม
เออคำความหมายของคำว่า drip วิตามินคือแบบเหมือนโดบยาฉีดสารอะไรอย่างงี้เออ
ฉีดสารครับใช่ใช่ครับ
ก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า โอ้พี่แก๊ปตัวใหญ่ขนาดนั้นไม่ต้องฉีดก็ได้มั้ง
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> เออตลกดีครับผม
ตลกตลกดีครับ แต่ว่าคือ อี พี เก้าแล้วแต่ว่ามันยังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์
ครับ
อ่ะต่อต่อครับต่อครับ ก็ อี พี เก้าแล้วมันยังไม่ถึงจุดไคลแม็กซ์ของเรื่อง เออ ยังเหลืออีก สาม ตอนให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
ซีรีส์ของเราเนี่ย บอกเลยว่ามันพลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลาย
ครับ
เออ แค่นี้มันยังแบบเปิดปมไม่หมดยังมีอีกหลายปมที่อยากให้ทุกคนรอติดตามครับผม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนในค่ายเพชรศักดิ์เนี่ยรอดอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ด้วยครับผมครับ
ครับ
คือตอนนี้ถือว่าซีรีส์เรามันแบบพีคขึ้นในทุกตอนทุกตอนเราเป็นยังไงบ้างแบบในฐานะนักแสดที่เราเห็น
ครับ
feedback ที่เขาแบบอ่านเล่นแท็กเล่นเทรนอะไรกัน
อืม
ครับ คือ feedback อะเป็นไปในทางที่ดีนะ คือทุกคนก็ลุ้นลุ้นมากว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
รวมถึงตัวนักแสดงเองอะก็ลุ้นด้วย
ครับ
เพราะว่าตอนที่เราถ่ายเนี่ยเราไม่ได้ถ่ายแบบเรียง อี พี ใช่ไหมฮะ
อืม
เราถ่ายแบบยึดตาม location เป็นหลักดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการถ่ายข้ามซีนบ้างอะไรบ้าง
ครับ อืม
คือมันพอเราได้กลับมาดูอีกครั้งอ่ะ มันก็เห็นถึงเทคนิคของการตัดต่อ แล้วก็หลาย
ครับ
ๆ อย่างมันทำให้ทุกอย่างมันดู smooth มากขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าอยากติดตามซีรีส์เรื่องนี้มากขึ้นครับ
อืม ครับ ก็เอาจริงๆ พวกเราตื่นเต้นตั้งแต่ตอน read through อ่านบททั้ง สิบสอง ตอนแล้ว มัน peak แต่ละตอนจริงๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเห็นเป็นภาพเป็นวิดีโอแล้วอะไรเงี้ยตอนที่เราอ่านกัน
ครับ
แล้วก็พอมาวันนี้มันถึง อี พี ที่เก้า อี พี ที่สิบอะรู้สึกดีใจที่แบบครั้งนั้นที่เราได้อ่านอะมันแบบว่าออกมาเป็นภาพเป็นวิดีโอให้ทุกคนได้ดูแล้ว ก็อยากจะให้ทุกคนติดตาม สาม ตอนจริงๆ เพราะว่าที่ทุกคนบอกว่ามัน peak อะมันมี peak กว่านี้ แต่ว่า
ใช
spoil เอ่อมันมี peak กว่านี้
อ่ะอธิบาย อธิบายเป็นเหมือนกฎของธรรมชาติดีกว่า
อ่าโอเคเออ
เอ อ ไอเรามันก็เวิร์นเวอร์
เวิร์นเบอร์เราชอบ
เพอเจอร์
<laughs> อ่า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 
คือเหมือนที่ทุกคนเห็นว่า
ครับ
อี พี เก้า
อืม
มันมันมืด
อืม
มันมัน dark มากพี่แก๊ปกระทำรุนแรงมากในศึกสังเวียนทมิฬ
อืม ครับผม เออ
ครับ แล้วบางคนเนี่ยแอบเข้าไปดูใน Fast Track แล้ว
อืม
ใน อี พี ที่สิบ
ครับ
ฟ้ามันเริ่มสว่างละ
เออ
เออ คือทุกคนเนี่ยหลังจากที่เหนื่อยล้าแล้วก็ร่วมกันต่อสู้ในศึกสังเวียนทมิฬแล้วก็ออกมาได้เนี่ย
อืม ครับ
ก็คือทุกอย่างเนี่ยมันกำลังจะไปในทิศทางที่ดี
เออ
แต่มันจะดีจริงหรือเปล่า เออ
เออมันจะขมปลายหรือเปล่าเอ้ย
เอ้ย ไม่ spoil
เออ
แล้วนะมัน อี พี สิบแล้วนะมันจบแล้วมันยังจะขมอีกเหรอ
มันยังมีขมกว่านี้อีก เออ
เออเฮ้ย อันนี้คือ spoil แล้วนะ
ไม่เป็นไรให้เขาแบบจะได้ติดตาม
เออ
เออ
ขอแก้บอกว่าขมกว่านี้หรือเปล่าต้องบอกหรือเปล่า
เออขมกว่านี้หรือเปล่าเออ
เออ
รอติดตาม รอติดตาม
หรือว่าแบบซีรีส์มันเป็นแบบต่อยตีแต่ฉากหวานก็เยอะอยู
ใช่ฉากหวานก็ไม่แพ้กันเลยเพราะว่าพี่ตีเขาแบบให้ความสำคัญกับเรื่อง
ใช่ ครับ
love scene มาก เออ
อย่าแกล้งพี่ตี
เอาทำไมอยากแกล้งพี่ตีไม่ได้เหรอ
ไม่มันควรมีมันควรมี เพราะว่าทุกคนแบบคนดูจะแบบจะได้แบบไม่เครียดไงเออ
ใช่คือเราก็ weight สองเรื่องนะครับ ก็คือสามเรื่องเลยดีกว่า
อืม
ทั้งดราม่าแอคชั่นแล้วก็
อืม
love scene ก็คือ
ครับ
weight ไปพร้อมๆกัน
อืม
คือกันเชื่อว่าคนดูเนี่ยจะไม่แบบเบื่อแน่นอนเวลาที่ดูเรื่องนี้
อืม
ทุกคนจะลุ้นไปพร้อมๆกับเนื้อเรื่อง
อืม
แล้วก็พร้อมๆกับตัวนักแสดงทุกคนด้วย
ครับ ใช่ครับผม
เขินไหมเวลาถ่ายกัน
ไม่เขินนะครับ
พี่คนดูพี่ยังเขินเลย
เออ
ไม่เขินไม่เขิน
ไม่เขินนะ จริง
ช่วงแรกๆก็ก็มีบ้าง
ๆ แต่
ช่วงแรกก็มีบ้าง แต่ว่า
เออ
ช่วงแรกๆนี่หมายถึงช่วงที่เวิร์กช็อปนะ
อ่า ใช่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 
เพราะว่าก่อนที่เราจะมีการเล่น love scene อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีการซ้อมคิวกันมาก่อนว่าเออเราจะเล่นกันประมาณไหน
ใช่
ความรู้สึกอารมณ์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เออพอพอที่พอพอพอเรามาถ่ายตัวซีรีส์อะครับพอเปิดกล้องแล้ว
ครับ
มันก็ทำให้เราอุ่นใจขึ้นไปได้เยอะมากๆเลยครับ
อืม
ในเรื่องของตัว love scene
เหมือนเอาจริงๆเหมือนเราชินกับ love scene นิดนึงเพราะว่าทุกคิวจะต้องมี love scene สักหนึ่งให้เราได้ถ่าย เพราะว่าอย่างที่ทุกคนเห็นว่ามันหลาย location มากๆ
ครับ
<laughs> ใช่ไหมเออ
ก็คือไม่ซ้ำที่เลย
ไม่ซ้ำที่ไม่ซ้ำมุมไม่ซ้ำอะไรเลยเออก็แบบ
ครับ อืม
เหมือนแบบเราถ่ายจนชินกัน แล้วก็ตอนเวิร์กช็อปอะเรามีการขออนุญาตแล้วว่าสามารถจับตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่ไม่ไม่ถ้าจะเขินก็เขินตอนเวิร์กช็อปแหละที่แบบว่าต้องมาแตะตัวอะไรเงี้ยมันแบบเออ
ครับ เฮ้ยแสดงว่าตอนที่ถ่ายนี่พี่ไนท์ไม่เขินแล้วใช่ไหมครับ
ผมไม่เขินเลย
อ
อืม
ื ม
<laughs> อย่ามาจับผิด
อ่าโอเคโอเค
<laughs> ครับ
อ่ะแล้วตอนถามความรู้สึกเราตั้งแต่แบบอี
ครับ
พี แรก on จนถึง
ครับ
อ่ะเป็นไงถ้า อี พี สิบเนาะเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกแต่แบบ อี พี แรกจนถึง
อืม
คือ อี พี แรกอ่ะมันเป็น อี พี ที่เหมือนแนะนำตัวแต่ละคนว่า
อืม
ชินเป็นยังไงพื้นเพเป็นคนแบบไหนเอ่อ
background ความทรงจำอืมครับ
background เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทันเขาเขาก็จะเป็นบุคคลลึกลับ
เออ
เออคือแต่ละคนก็จะไม่รู้ว่าท่านพ่อแม่เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาเฉลย
เออ
อี พี ท้ายๆ
ครับผม
ครับผมก็เหมือนคนสองคนเนี่ยที่มันมีความขาดมีความเกินพอมันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันลงตัวครับแล้วก็เกิดเป็นความรักขึ้น
อืม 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 ก็ผมรู้สึกว่า อี พี หนึ่งถึง อี พี สิบอะทุกคนได้เห็นพัฒนาการของตัวละครทุกตัวละครจริงๆ เพราะว่าทุกตัวละครไม่ได้ขาวล้วนไม่ได้ดำล้วนแต่ทุกคนเทากันหมด หมายถึงว่ามีความแบบผสมกันเออ
อ๋อกันไม่เทานะกันดำเลย
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกก็มีข่าวบ้างเทาบ้างอะไรอย่างงี้ใช่อยู่ที่จัด
ไม่ เอ้ย
<laughs> เออถูกถูกถูก
โอ๊ย
ถูกอืมใช
เออแต่หมายถึงว่าเราได้เห็นพัฒนาการของทุกตัวละครแล้วเราก็เหมือนแบบได้เติบโตไปกับตัวละครทุกตัวละครจริงๆอะไรเงี้ยครับส่วนตัวเองก็รู้สึกว่าแบบแอบใจหายเพราะว่าเหลือแค่ไม่กี่ไม่ไม่อีกกี่
่ ครับ
อี พี ก็จะจบแล้วเออ
ใช่อีกไม่กี่ อี พีก็จะจบแล้วครับผม
แบบเราจะไม่ได้เห็นทันคีทุกวันศุกร์แล้วอะไรเงี้ยก็จะแบบแอบใจหายเออ
ใช่ แต่ว่าขอขายงานนิดนึงเออเพราะว่า
เออ
เนื่องจากซีรีส์ของเราใกล้จบแล้วครับผม
ครับผม
วันที่ ยี่สิบ นี้
เออยี่สิบกรกฎาคมครับ
เออยี่สิบกรกฎาคมนี้นะครับ จะมี Final อี พี ของ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ
ใช่
ซึ่งเอ่อแฟนคลับทุกคนเนี่ยก็จะได้เข้ามาดูในโรงหนังพร้อมกับนักแสดงทุกๆคนด้วย
ครับผม
ครับผมเพียงแค่คุณเป็น วี ไอ พี อ่า user ของ วี ที วีครับก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยครับ
ครับ ใช่ครับ
มีอะไรเจอไพรส์มีอะไรเซอร์ไพรส์ใน อี พี
เซอร์ไพรส์ไหมครับ
เซอร์ไพรส์ไหมฮะ
<laughs> เมื่อกี้เซอร์ไพรส์ไหมล่ะคะ
เข้าเข้ามาได้นะฮะอยากเข้ามาไหม
เออก็เซอร์ไพรส์วัน final
ครับ
อืมเอาจริงๆผมว่าได้ดูตอนจบอะก็น่าจะเซอร์ไพรส์ทุกคน เพราะว่าตอนจบมันเซอร์ไพรส์จริงๆ
อืม
มันแบบไม่อยาก spoil แต่ว่ามันแบบทุกคนเดาอะมันไม่ถูกหรอก
ตอนนี้ยังนึกตอนจบไม่ออกเลยอะ
เออ ที่ทุกคนเดามันไม่ถูกหรอก
หรือหวาน
<laughs> อะไรนะ
หวาน
ผม
มันมันแล้วแต่คนดู
เออ
เออ คือบางคนก็อาจจะชอบการจบแบบนี้
เออ
เออ บางคนก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะอ่ะ
แต่สุดท้ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
ทันก็ยังอยู่กับคีนเสมอครับ
เออ
เออ
<laughs> จบดี
แล้วเราทั้งคู่ชอบจบแบบนี้ไหมคะเอาแค่แบบพูดถึงแค่ชอบไม่ชอบ
จบแบบนี้ตอนจบเหรอครับอุ๊ยจะเผลอหลุดไปหรือเปล่าแต่สำหรับผม วันที่ถ่ายตอนจบอะตอนจบของเรื่องเนี้ยซีนที่จบของเรื่องเนี้ย ผมรู้สึกแบบจะร้องไห้อะ
อืมอืม
อืม อุ๊ยไม่ต้อง เจอทุกวันจะคิดถึงทำไมเออเจอทุกวันไม่คิดถึงเหรอมั้ง
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันทุกวัน ครับ เข้าด้วยกันทุกคิว
เออ
เออ เอางี้
เออ
แอบ spoil นิดนึง
เออโอเคโอเค
คือมันจะทำให้เราเห็นว่าคีนเนี่ยตั้งแต่ อี พี แรก
อืม
เป็นคนที่โดนกระทำทุกอย่างไม่มีอะไรเลยแบบ
อืม
แทบจะไม่มีอะไรติดตัวมาด้วยซ้ำใน
อืม
ในในระหว่างที่เดินมาที่ค่ายมวยเพชรศักดิ์
อืม
แต่ว่าตอนสุดท้าย อยากจะบอกว่าภูมิใจในตัวคีนมากๆ
เออ
เออ ภูมิใจมากๆที่
แกะแล้วเริ่มแกะ
ที่คีนอ่ะสามารถที่จะมาอยู่ในจุดจุดนี้ได้
เอออ่าอ่าอ่าครับ
ครับ ในในจุดที่ไม่เคยมีอะไรเลยจนแบบมีทุกอย่างได้อะไรเงี้ย
เออเออ
ก็ภูมิภูมิใจมากครับ
เออ
ของหรือเป็นโปรโมเตอร์ หรือเป็นแฟนเจ้าของ
อ่ะไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆเป็นแฟนนักมวยเออ
คือ เออ ที่ที่บอกว่ามีทุกอย่างคือ ที่บอกว่ามีทุกอย่างคือเขาได้ take over หัวใจของทันไปหมดแล้ว
เออเออ
อืม ใช
ครับเอ่อ
ก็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 รอเขาครับว่าเขาจะเปิดโอกาสให้เมื่อไหร่
เออ
ครับผม จริงๆกันว่าเรื่องสถานะเป็นเรื่องที่แบบมันไม่ควรที่จะเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆอยากอยากอยากจะให้พี่เขาแบบลองเปิดใจแต่
อ๋อ
แต่พี่เขาก็บอกว่าเอออยากอยากจะทำงานไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อโฟกัสที่งานก่อนใช่อย่างที่บอก
ใช่อยากจะโฟกัสงานเราเราก็ เราก็ให้เกียรติแล้วก็ให้ให้สิทธิ์พี่ไนท์เต็มที่ครับในในการโฟกัสเรื่องงานนะครับผม
เออ อ๋อโอเคครับครับ
ฝาก
โอเค
ซีรีส์ Final อี พี ใดๆ ฝาก จะมีไหม
อุ้ย
ขายทุกอย่าง
ครับ คือจริงๆอ่ะทาง วี ที วี เนี่ยจัดกิจกรรมอีกเยอะมากๆเลยครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามในอ่าเพจของ
ครับ
วี ที วี นะครับผม แต่ว่ากิจกรรมที่เร็วๆนี้กำลังใกล้จะถึงนะครับ
ครับ
ก็คือกิจกรรมที่เราจะได้ไปดู
ครับ
Final อี พี ของ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับในวันที่
ครับผม
ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะครับ
ครับผม
ครับ ซึ่งคนที่เป็น วี ไอ พี User นะครับของ วี ที วี เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมได้เลยครับ
ครับแต่ว่าก่อนที่จะ Final อี พี เรามาดูอีกสองตอนสามตอนให้จบก่อนดีกว่าเออก็
ครับ
สามารถรับชม Knock Out มันน็อกล็อกหัวใจทาง วี ที วี นะครับ แล้วก็รับชมพร้อมกันทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งทาง วี ที วี ครับ แล้วก็ วี ไอ พี เนี่ยดูได้ล่วงหน้าหนึ่งตอนนะครับผม ซึ่งตอนนี้มี Fast Track ด้วย สามารถดูได้อีกหนึ่งตอนก็คืออาทิตย์หนึ่งดูได้อีกเพิ่มอีกสองตอนเลยครับ ใช่ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทันกับคีนผ่านอุปสรรคนี้ไปได้แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมกับกันเนอร์ด้วยนะครับผม
ครับ
เออ ฝากด้วยนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณนะครัับ
บ